มันได้ยังวะ
อ๋อ
โอเคมาแล้วนะครับ ภาพมาแล้ว เดี๋ยวรอขอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอ test อะไรแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ใน MC ตะวันซีนะครับ เวอร์ชัน 1.7.2 IP อยู่ใน ใต้คลิปนะครับ IP ใต้คลิป
เฮ้ย
ก็ นะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเราจะมาลงแบบ PVP กันนะครับผมแบบตายของไม่ตก โอเค เดี๋ยวนะแม่มันกระตุกกระตุกว่ะเน็ตกูกระตุกหรือมันกระตุกเองวะไอ้เหี้ย เมฆปิดก่อน กระตุกใช่ไหม คนเยอะด้วยเนี่ย แม่งก็เส้นเฮียไม่รู้เต็มไปหมดเลย นะครับแล้วก็เปิดไมค์ในห้องทอล์กแป๊บ บูมมาอยู่ไหนวะ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรวะ
โอ้โหมาถึงก็ด่ากูเฮียแล้ว
กูอยู่โดนหนึ่งไอ้สัตว์
โนดอปหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไป
อือตาย
โนดอปหนึ่งอยู่ตรงไหนวะ
มึงทำบ้านโดนหนึ่งก็จบ
ทำว่าโนดอป โอพีโนดอปหนึ่ง ไหนวะ
โดนตามด้วยเลขหนึ่งอ่ะเออ
โน โอเควาร์ปอยู่
เดี๋ยวกลับซ่อมก่อนเหี้ยกล่องเกือบแตกไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เอ้ย ไหนวะ
ไอ้เหี้ยแหลกเริ่ม
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
แหลกเดี๋ยวเริ่มแหลกเริ่มแหลกเริ่มแหลกความแหลกเริ่มมีความแหลก
ไม่เริ่มมีอ่ะในคลิปกูมีแล้วไอ้สัตว์
เริ่มมีเน็ตคนไทยใจดีอะไรเงี้ย
ในคลิปกูมีไปเรียบร้อยอ่ะไม่ใช่เริ่มมีอ่ะในคลิปกูมีไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้ไม่ยิงกับมันใช่ไหม เบสคิลเลอร์เฮ้ยไม่ชื่อคุณมาเบสคิลเลอร์เนี่ย
โอ้ ฮะ
เบสคิลเลอร์ชื่อคุณใช่ไหม
ทำไมเด็กเต้นไง
เฮ้ยไอสัตว์ไอสัตว์ไอสองไอสองไอสอง
โอ้ยเหี้ยที่หาแล้วกอกกูจะบิน <laughs> รีบถอดเลย เออปอยิงดิเออนั่นแหละเยอะ
เดี๋ยวกูเคลียร์ให้
น้องกรอบ
เข้าโหมดเซียนนะกูเข้าโหมดเซียนนะไอสัตว์
น้องกรอบแตกนะมึงกรอบนมตัวกรอบเลยฮะ
โอเคเพื่อน กูเข้าโหมดเซียนนะไอเหี้ย
เฮ้ยมีคนตาย ไอ้เหี้ยกรอบกูจะแตก
ไอสัตว์กูบอกแล้วกูเข้าโหมดเซียนแล้ว
ซ่อม
ถ้ากูเข้าโหมดเซียนอะไม่มีใครสู้ได้
เฮ้ยเหี้ยอ้วก
ไหนวะใครตายวะ
กู
เชียบูมใครฆ่าเพื่อนกู
ซ่อมเกาะอยู่
ไอสัตว์ใครฆ่าเพื่อนกู
ซ่อมเกาะอยู่ ซ่อมเกาะอยู่ไอ้เหี้ยประเด็น
ไอสัตว์
คือกูซ่อมเกาะอยู่
เข้าโหมดเซียนนะ
ประเด็นคือกูซ่อมเกาะอยู่ไอ้เหี้ย
ไหนวะไอเชียเบคคิวเลอร์ไอสัตว์
มีคนดูยังเอาไป ตายปะเยี่ยม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เดี๋ยววิ่งขึ้นไปก่อนกู สัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสองไอสองไอเชี่ยไอเชี่ยไอเชี่ยตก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 
เอ้ย ตายวะตายวะ
เดี๋ยวกลับ spawn ก่อน stream ยาวๆไปวันนี้ใช่ไหมเพื่อนเรามีเวลางบเท่าไหร่ เฮียนี่แบบเสียงอย่างมันอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้เกือบตาย โอ้โหเกาะกูเกือบแตก
สัตว์ดีนะไม่แตก ฟิกก่อนกู ฟิก
เสียเกาะแตกที่หมายเลย
ฟิก ฟิก วิธีซ่อมชุดก็ทับฟิกนะครับ
เสียเกาะแตกไปเนี่ย
เผื่อคนที่ยังไม่รู้
เสียเกาะแตกเลย
กูไม่เสียกูแตกไปเรียบร้อยแล้ว
เกาะอะ
กูหมายถึงเกาะอะแตกเอ้ยเกาะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันเก่าอันเก่าอันเก่า
อ๋อ ถ้าของกูแตกนี่มึง โนดูทื่อ
เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพักอันนี้สักแป๊บนึง เมื่อกี้เผลอกดออกเกมนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่